นี่ครับผม ครับมานบาทเดียวครับอดสามตัวเลยนี่มองนี่ นี่อย่างนี่โอ้ หมาแน่งครับ
ไปตั้งแต่คน กวนอยู่พุ่นเด้
อยู่เด้ออยู่เด้ออือ ตัวบักเอฟครับผม เป็นโล่ครับเป็นโล่ครับ มองเดียวสามตัวแล้ว <laughs> นี่ครับ เซียนแหรอฟังครับผม คันบ่แพ้แพ้เฮือนครับ ดีๆเด้อพ่อใหญ่ อึบ จวดโอ้ใส่ครับยกให้เบิ่งแนวผลงานมือนี่โอ้ ปาดดีด้วยโอ้โห โอ้คุ้มค่าครับผม รอฟังสองร้อยครับแพ้สี่ร้อยครับผม โอ้หมานหมานแน่ง
ป้ามันเขาไปตั้งแต่คนกวนอยู่ ป้ามันเขาไปแต่คนกวนอยู่ผมบอกท่านออกมา
เออ อือยี่สก
แล้วไปหวานพอดีหวานนี่พอดียังอีกดิ